โอ้ บ่ได้ไปใส่มองยามเย็นนี่ มันยากไปมื้ออื่นเนาะ
ยาก มื้ออื่นมันยาก
ใช่ เอาละ บ่เข้ามาได้ดอก แมวที่เกิดฟ้าใส่บ่ถืกจ้ะ โทรศัพท์มันข่อยสิแกนนาน เขาดูซิน่ะ มันใส่เสื้อแขนยาวได้บ่นี่ ข่อยบ่ใส่จักเทื่อเมีย บ่ใส่จักเทื่อข่อยเสื้อแขนยาว เซาล่ะ ได้เมียล่ะ โอ้ย ข่อยอยู่นครปฐม น้ำบาดาลนี่แหละ น้ำเขารินบ่ฮอดซ้ำ ข่อยอยู่น้ำบาดาลเกลือหลายๆ นั่น ยอมมันใส่เสื้อยาว ข่อยบ่ใส่จักเทื่อเมีย ใส่อยู่ยามนอนมันหนาว โอ้ย ผู้หนึ่งลาวจ่อยนี่เนาะ ตอนนั้นเป็นโรคหยังก็ ฟอกตับ ฟอกไต โรคไตบ่
โรคผ่าใส่ไต เปลี่ยนไต
เปลี่ยนไตใหม่
ฮะ
เปลี่ยนไตใหม่
เอาไตมาใส่ใหม่ ไตผู้อื่นเอาใส่
ซื้อละเด้ ซื้อละ
บ่ บ่จังหวัดละมี ไม่เถอะ
จะเรียกบ่จัก
บ่ได้เสีย
โอ้ เปลี่ยนน่ะติ
เอาไตไผบาดมาใส่
คนตายบ่
ไตพวกเขาเจ้าบริจาคไต
ก็สิไตเทียม ตัวแต่พ่อใหญ่ใบก็ยังตับเทียมนี่พ่อใหญ่ใบ
ใบใด
ไตเทียมบ่แม่นบ่
ไตเทียมบ่
ไตเทียม ไตแล้วค่ะ
<laughs>
ยางเป็นไส
โอ้
เอาลูกบางหมดแรงก็ได้อันกู้เนาะนี่ก็ลูกบาง
มันบ่หลายเด้
มันบ่หลาย บางโลด แจก เอาเลี่ยนเม่นเลี่ยนเม่นก็ได้เลยมีหางเงิน
เพราะว่ามัน
บ่ย่านนั่นนะย่านแต่ปูอยู่ข้างล่างนี่นี่
กูพยายามเลยบ่
บ่ เออสิพยายามไม่ดอก เดี๋ยวไปพยายามกับ พ่อเดี๋ยวค่อยพยายามกับปูนะสั่น
ร้านเขามีบ่ปลาขาว
โอ้ยคือเรื่องย่อมย่อมย่อม คอยไปใส่อีหลงนั่นหัวเครื่องเหยียนเลยพยายามไปฟ้ากันเลยเก็บ โอ้ย รอบหน้า รอบตัดก่อน โอ้ย อะไรอยู่
ใช่ เต็มมือกัน
มากมากที่จะเว้าล่ะ
อีพอปล่อยแล้ว อีพอจะสิสักน้ำนี่นี่ โอ้ยเปลวเขากันลืม ฮะ เอาไปบ่ เอาไปบ่